สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้นเนี่ยครับได้มีการคืนชีพมาตรการหนึ่งซึ่งเป็นมาตรการที่ใช้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นก็คือการที่เคย ให้การสนับสนุนชาติพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาต่อสู้กับทางด้านนาซีเยอรมนีเปิดทางให้รัฐบาลนั้นเนี่ยสามารถที่จะเร่งส่งมอบอาวุธไปยังยูเครนได้เร็วขึ้นนะครับ โดยทางด้านโจไบเดนนั้นได้ลงนามในร่างกฎหมายให้ยืมเช่านะครับซึ่งเป็นกฎหมายนั้นเนี่ยครับเพื่อที่จะทำให้รัฐบาลสหรัฐนั้นสามารถที่จะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆไปให้การช่วยเหลือทางด้านยูเครนได้เร็วขึ้นโดยทางด้านโจไบเดนระบุนะครับบอกว่าสหรัฐสนับสนุนชาวยูเครนต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศของพวกเขาและก็ประชาธิปไตยของพวกเขาจากสงครามอันโหดร้ายป่าเถื่อนของทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน นอกจากนี้แล้วโจไบเดนนั้นยังส่งสัญญาณว่าพวกเขาพร้อมอ่อนข้อทางการเมืองในสภาคองเกรสเพื่อที่จะได้รับการเห็นชอบอย่างรวดเร็วสำหรับคำร้องของงบประมาณช่วยเหลือยูเครนเพิ่มเติมอีก 33,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก่อนหน้านี้โจไบเดนนั้นต้องการให้สภาคองเกรสอนุมัติเงินช่วยเหลือดังกล่าวควบคู่ไปกับการสนับสนุนงบประมาณโครงการต่อต้านโควิด -19 ของรัฐบาลที่ไม่มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกันแต่ด้วยบรรดาสมาชิกรีพับลิกันเตะถ่วงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของโควิดโจไบเดนจึงต้องบอกว่าเขาพร้อมถอนข้อเรียกร้องงบประมาณด้านโควิดในเวลานี้และขอแค่เห็นชอบเงินสนับสนุนเพื่อช่วยเหลือยูเครนก็เพียงพอแล้วก็บอกว่าเราไม่อาจปล่อยให้ความพยายามที่เกี่ยวเนื่องกับสงครามอันสำคัญนี้มันต้องล่าช้าออกไปอีกโจไบเดนนั้นบอกนะครับบอกว่าให้สภาคองเกรสยกมือเห็นชอบและส่งร่างกฎหมายงบประมาณไปยังโต๊ะทำงานของเขาในทันทีด้วย ในขณะที่ความคืบหน้าเกี่ยวกับร่างของกฎหมายให้ยืมเช่ามีขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซียนั้นเป็นประธานพิธีสวนสนามบริเวณจัตุรัสแดงในกรุงมอสโกรำลึกเป็นประจำทุกปีแห่งชัยชนะของสหภาพโซเวียตที่มีเหนือต่อนาซีเยอรมนีทั้งนี้ปูตินได้ใช้กิจกรรมดังกล่าวบอกว่ามีความชอบธรรมในการส่งทหารนั้นเข้าไปดำเนินการเปิดปฏิบัติการพิเศษในยูเครนซึ่งเป็นชาติที่กำลังฝักใฝ่ชาติตะวันตกแล้วก็อ้างว่าประเทศแห่งนี้ถูกยึดครองโดยพวกนาซี ถ้าย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ 1940 นั้นเนี่ยครับสมัยที่สหรัฐและก็คอมมิวนิสต์ รวมถึงสหภาพโซเวียตตอนนั้นจับมือกันเป็นพันธมิตรช่วงสั้นๆต่อกรกับศัตรูร่วมกันนั่นก็คือเยอรมนีในคราวนั้นเนี่ยแฟรงคลิน รูสเวลต์ประธานาธิบดีของสหรัฐประกาศใช้กฎหมายให้ยืมเช่าเป็นครั้งแรกขจัดอุปสรรคขั้นตอนราชการต่างๆมีการมอบอาวุธยุทโธปกรณ์มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐสนับสนุนพันธมิตรในยุโรปรวมไปถึงทางด้านสหภาพโซเวียต ซึ่ง ขณะนี้กฎหมายให้ยืมเช่ากำลังถูกกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งเพื่อส่งมอบปืนใหญ่จรวดต่อต้านอากาศยานอาวุธต่อต้านรถถังและก็อาวุธส่งพลังอื่นๆให้กับทางด้านยูเครนอีกครั้งหนึ่งเพื่อใช้ในการต่อต้านการทำสงครามของทางด้านรัสเซีย โจไบเดนนั้นยังเน้นย้ำถึงสัญลักษณ์บอกว่าพวกเขาลงนามในร่างกฎหมายดังกล่าว1วันหลังจากที่สหรัฐและสหภาพยุโรปตะวันตกรำลึกถึงชัยชนะเหนือนาซีเยอรมนีของตนเองเช่นเดียวกันในยุโรปก็คือเมื่อวันอาทิตย์ที่พฤษภาคม 2565 นะครับที่มีการรำลึกเหตุการณ์ดังกล่าวกันไปแม้ยอมรับว่าสหรัฐใช้จ่ายเงินไปแล้วหลายพันล้านดอลลาร์ในสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียแต่โจไบเดนระบุว่าการยอมจำนนต่อผู้รุกรานจะต้องชดใช้ในราคาแพงกว่านี้ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นแสดงความยินดีต่อความเคลื่อนไหวคืนชีพร่างกฎหมายให้ยืมเช่าของสหรัฐและพูดย้อนรอยอดีตเกี่ยวกับการทำสงครามกับเยอรมนีเช่นเดียวกันบอกว่าการลงนามในกฎหมายให้ยืมเช่าคือก้าวย่างแห่งประวัติศาสตร์ก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถเอาชนะได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะช่วยกันปกป้องประชาธิปไตยในยูเครนและในยุโรปดังเช่นเมื่อ 77 ปีก่อนนี่ครับนี่คือสิ่งที่ทางด้านเซเลนสกี้นั้นได้เขียนตอกย้ำเอาไว้บน Twitter แต่แน่นอนครับการไปคืน กฎหมายให้ยืมเช่านั้นเนี่ยมันจะสร้างหนี้ให้กับทางด้านยูเครนแบบรวดเร็วมากยิ่งขึ้นก่อนหน้านี้รัสเซียเคยออกมาเตือนนะครับว่ารัสเซียนั้นเคยเจอมาแล้วสมัยสงครามโลกครั้งที่2ต้องใช้เวลาชดใช้ถึง 61 ปีด้วยกันกฎหมายนี้จะยิ่งทำให้ยูเครนนั้นเป็นหนี้มากขึ้นและเป็นหนี้เร็วขึ้นครับ